ชุมทางจิระ
ชุมทางจิระ
ต้องลอง
ครับอร่อยนะครับขนมโคราชนะครับ
เป็นต้นฉบับที่โคราชเลยเนาะ
ครับ
ตอนนี้ตื่นนะคะ ตื่นประมาณ ตี 5นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปตลาดเช้านะ ชื่อว่าตลาดจิระนะคะ จิระ ไปกัน อากาศเย็นจังเลย <laughs>
ที่นี่นะคะเขามีที่พักแล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะคะ ชื่อว่าสวนเมืองพร ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีที่นี่อีกแล้ว บรรยากาศรอบๆก็สวยงามดีนะคะ มีสระว่ายน้ำซึ่งมองออกไปเนี่ยก็จะเห็นวิวลำตะคองเลยนะคะ บรรยากาศแบบดีมากเลยค่ะ เห็นไหมวิวสวยไหมล่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาเดินทางกันต่อดีกว่านะคะ เราต้องเดินทางไปที่โคราชนะคะ ประมาณ 60 กิโลเมตรนะคะ เราก็จะถึงสถานีชุมทางถนนจิระกันแล้วนะคะ เป็นสถานีรถไฟด้วยนะคะ ตอนนี้มาถึง 8 โมงพอดีเลยนะคะ เขาก็ต้อง เคารพธงชาติพอดีเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องรอแป๊บนึงนะคะ
รถธงชาติถ่ายตรงนี้สวย ทุกคนหยุด
เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หน้าตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะ คนเยอะมากเลย คึกคักมากเลยค่ะ
ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะคะ อยู่หน้าตลาดนะคะ นี่ชุมทาง ถนนจิระนะคะ ผู้คนเยอะแยะมากมาย เรามาถึงตอน 8 โมงพอดีนะคะ เขายืนเคารพธงชาติพอดีเลยนะคะ เราเข้ามาข้างในกัน อากาศเย็นอะ
นี่นะคะ เราเดินเข้าตลาดกันดีกว่านะคะ สองข้างทางก็จะมีพ่อค้าแม่ค้านะคะ เอาของมาขายกันแบบเพียบเลยนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ นี่มีปลาด้วย มีกล้วยหอมด้วยนะคะ กล้วยหอมแบบเต็มเลย สวยด้วย อันนี้น่าจะเป็นอะไรอะ ข้าวจี่ไหม ทอดมันปลากรายนะคะ น่าทานเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห อันนี้คือไก่บ้านนะคะ ตัวละ 155 บาทนะคะ ดูสิผู้คนแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีทั้งพ่อค้าแม่ค้า มีคนขายคนซื้อก็เพียบเลยเหมือนกันนะคะ ของกิน นี่ข้าวต้มมัด โอ้โห น่ากินนะนี่นะคะ ของกินของอะไรเยอะแยะเลยนะคะ พ่อค้าแม่ค้าก็จะนั่งรถไฟมาแล้วก็มาลงที่นี่นะคะ เพื่อมาขายของได้เลย นี่มะนาวแบบเพียบเลยค่ะ อันนี้เขากำลังทอดขนม ซึ่งทอดได้แบบ น่ากินมาก แต่ว่าไม่ได้กินนะคะ เพราะว่าเพิ่งเดินเข้ามาก็เดี๋ยวดูรอบๆก่อนว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่อยเลือกอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะคะ นี่ โอ้ น่ากินเลยทีเดียวนี่นะคะ เราเดินมาเจอแมลงด้วยนะคะ แมลงแบบถุงละ 20 บาทเท่านั้นเองนะคะ
ขายยังไงคะเนี่ย ถุงละ20ค่ะ อ๋อถุงละ20 3ถุง50ราคาส่งค่ะ
อันนี้เป็นข้าวต้มนะคะ ถ้วยละ 20 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใส่ไข่พิเศษ 25 บาทเท่านั้นเอง แล้วนี่เขาทำอะไรเอ่ย โอ้โห ดูทอดกันแบบสดๆตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ทำออกมาได้น่าทานมากเลยค่ะ มันคือคล้ายๆข้าวแตนนะ มันก็คือข้าวแตนใช่ไหม อ๋อ เขาเขียนว่านางเล็ดทอดนะคะ ใหม่ทุกวันถุงละ 20 บาทค่ะ
เต้าหู้ประจำโบราณ
ปลาท่องโกนะคะ แล้วก็มีขนมปังปิ้งด้วย มีน้ำเต้าหู้ด้วยนะคะ น้ำเต้าหู้นะคะ 5 บาทเท่านั้นเอง อันนี้ก็เป็นก๋วยจั๊บนะคะ ซึ่งเครื่องก็เยอะตามนี้เลยนะคะ เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะสั่งทานก็จัดกันไปได้เลยค่ะ
รอยายกิน
จริงเหรอ
<laughs> โอ้โห เอาเลยค่ะ
ใส่ไป
ยาดองครับยาดอง
สมุนไพรอะไรเงี้ยเหรอ
สมุนไพรครับ
สวย
ใช่
โอ้โห
หก
น้ำ
อันนี้น้ำ
น้
นึกว่าน้ำใบเตย
น้ำเปล่าน้ำเปล่า
ยังไม่ว่าง เดี๋ยวมายายกินมาตั้งอายุ18
แข็งแรงครับ
อ๋อ
แล้วนี่จะ80อยู่แล้ว
อ้าวจริงๆเนี่ยจะ80เลยนะ
จริงเหรอโอ้ยังดูแข็งแรงอยู่
เหลือปีเดียว เหลือปีเดียว
อืม
79แล้วตอนนี้
กี่บาทครับเนี่ย
75 บาท
75แต่เป๊กละ10 บาท
วันละ2แบน
โอ้โห
วันละสองแบน
สองแม่ลูกสองแม่ลูก
รวย รวยนะเนี่ยอ๋อลูกก็กิน โอ้สุดยอด
กินแล้วดีอะคะ
ก็ดีนะก็เนี่ยยายถ้ากันยายจะอยู่ได้ขนาดนี้ไหมเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
กินน้อยๆเป็นยา
นี่ 79เนี่ย
กินน้อยๆเป็นยา
ไปหาทั่วตลาด79เท่ายายสักหมด
โอ้ยังดูปิ๊งอยู่เลย
โอ้โห
ใช่แล้ว
ปิ๊งปังมาก <laughs>
เจอคุณยายนะคะ แกบอกว่าแกปิ๊งอยู่เลยนะคะ เพราะว่ากินยาดองนี่แหละค่ะ นี่นะคะ ไก่ย่างนะคะ มี ของขายแบบเพียบเลย มีห่อหมกด้วยนะคะ ห่อหมกน่ากินเลย ไก่ย่างค่ะ ไก่ย่าง โอ้ย มีกบด้วยนะคะ แล้วก็มีกระแตด้วย โอ้ย โอ้โห เต็มเลยค่ะ กระเทียมหอมนะคะ พริกนะคะ นี่มาเจอแมลงอีกแล้วค่ะ แมลงเยอะเลย เต็มเลยนะเนี่ย มีแมลงให้เลือกหลากหลายเลยนะคะ จะเอาอันไหนดี ใส่ถุงนะคะ ถุงหนึ่งก็ถุง อันนี้เขาเขียนไว้ 60 บาทนะคะ แล้วก็มีถุงใหญ่ด้วย ถุงใหญ่ 200 บาทนะคะ นี่มีของทอดด้วยนะคะ มีเต้าหู้ทอดนะคะ มีกลอยด้วย มี ข้าวเหนียวดำ มะพร้าวเปียกปูน เยอะแยะเลย นี่เต็มเลยนะคะ หอยนาจานะคะ หอยนาจา อ่อมปลาน้อย ไข่มดแดงนี่ โอ้โห หอยนะคะ หอย อันนี้เขาเรียกว่าไข่ผำนะคะ 20 บาทเท่านั้นเอง ชมพู่นะคะ สวยๆเลย แคบหมูก็มีจ้า ปลาดุกย่างจ้า เต็มเลย มะขามเทศนะคะ มีลูกตาลด้วย ขนมจีบนะคะ ร้อนๆจ้า โอ้โห ร้อนๆ อากาศเย็นๆแบบนี้นี่ มันน่ากินจริงๆ นี่มีกล้วยไม้นะคะ มีมะม่วงโลละ60บาท มะขามนะคะ มีชมพู่โลละ50บาทนะคะ นี่รังผึ้งนะ
โอ้ ตุ๊กตุ๊กก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งรู้ตุ๊กแกก็คือตุ๊กโตจะกินก็คือจิ้งจกส่วนตุ๊กตุ๊กก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่เพิ่งตุ๊กแกก็คือตุ๊กโต
เพลงสนุกมากเลย นี่ปลากริมไข่เต่านะคะ นี่อะไรเอ่ย ข้าวจี่ โอ้ย จี่กันร้อนๆเลยนะคะ อากาศเย็นๆแบบนี้นะ ได้ทานอะไรร้อนๆนี่มัน นี่นะคะ มีผัดพวกก๋วยเตี๋ยวผัดอะไรแบบเนี้ย ร้อนๆเลยนะคะ อันนี้อะไร อันนี้อะไร อ๋อ ดูใกล้ๆสิคะว่ามันคืออะไรเอ่ย อ้าว โอ้โห เลือกกันใหญ่เลยนะคะ ปลานั่นเองค่ะ ปลาแบบ ใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใครจะซื้อตัวไหนก็เลือกได้เลย เต็มเลยอ่ะ ดูสิ นี่นะคะ ทอดมันปลากราย มีหลายอย่างเลยนะคะ มีกล้วยทอดด้วย เอาละค่ะ เรามาโซนของเก่าบ้างนะคะ ขายของเก่าของมือสองอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะมีของกินอยู่บ้างนะคะ มีผ้าห่ม มีของอะไรเต็มเพียบเลย นี่ร้านเจคนนี้เนี่ย เขาบอกว่าเขาเป็นพริตตี้กล้วยปิ้งนะคะ ดูของเขาน่าทานเหมือนกันนะ ดูดิ เขาก็ปิ้งปิ้งปิ้งไปเลย ส่วนใหญ่ก็จะมีเสื้อผ้านะคะ เสื้อผ้ามือสอง มือสาม แล้วแต่เลือกเลยนะคะ ก็เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ มีทั้งของเก่าของมือสอง มีเสื้อผ้า มีกระเป๋า รองเท้า อะไรเต็มไปหมดเลยนะคะ นี่มีบ้านแบบเก่าๆด้วย เสื้อผ้าค่ะ เสื้อผ้าจ้า นี่จ้ะ อันนี้ก็เสื้อผ้านะจ๊ะ เสื้อผ้าแบบเยอะเลยนะคะ ขายกันแบบเต็มเลยนะคะ แว่นตาก็มีจ้า รถนะคะ ขายรถก็เอามาด้วยนะคะ รถจักรยานนะคะ ไปจ้ะ อ่ะ เปลี่ยนมาเป็นคนถ่ายบ้างนะคะ นำไปเลยค่ะเพ่ โอ้ ข้างหน้านี่ควันโขมงเลยนะคะ ก็จะเป็นขนมจีบนั่นเอง Hello ยูฮู เราอยู่ที่ตลาดจิระจ้า เอาละค่ะช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่คุณแฟนของเรานั้นกำลังจะเดินดูของเก่านะคะของเก่าที่เขาชอบนักชอบหนาเต็มบ้านเต็มไปด้วยของเก่าอยู่แล้วนะคะจะไม่มีพื้นที่ให้เดินอยู่แล้วนะคะก็ดูกันไปเรื่อยๆนะคะว่าเขาจะได้อะไรบ้างนะคะก็พยายามหักห้ามใจไว้บ้างก็ดีนะคะ <laughs> ของเก่าแบบเพียบเลย นี่ก็เป็นหนังสือเก่านะคะหนังสือนิตยสารเก่าๆนะเก่าจริงเก่าจังนะคะดูสิดูยุคของเขานะคะนี่เต็มไปด้วยของเก่าทั้งนั้นเลยนะคะคนแบบเต็มเลยนะเนี่ยอยู่ริมทางรถไฟเลยนะคะก็เดินดูกันไปเรื่อยๆนะคะบรรยากาศรอบๆเป็นยังไงบ้างนี่มาถึงรางรถไฟเราก็ หามุมถ่ายกันสักหน่อยนึงก็แล้วกันนะคะ
โอ้ยอากาศ เย็นสบายมากเลยเรียกว่าหนาวนิดๆดีกว่านะคะต้องใส่เสื้อกันหนาวเลยนะคะ นี้นี่ แบบอาหารแปลกๆหรือว่าอะไรที่ไม่เคยเห็นด้วยนะคะของกินเยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วก็คนก็เยอะมากเลยนะคะ บรรยากาศอากาศเย็นสบาย
จะเดินไปหรือเดินมาก็ได้ลองกำหนดภาพที่ถ่าย
นี่คือ รางรถไฟไง <laughs> สถานีรถไฟใช่ไหมสถานีรถไฟอะไรอ่ะ
ชุมทางจิระ
ชุมทางจิระนะคะที่อยู่ ในตัวเมืองนครราชสีมานะคะ หรือว่าโคราชนะคะ ผู้คนขวักไขว่ ผู้คนโอ้ยแดดเริ่มมาแล้วนะ ตอนนี้ก็น่าจะเป็นประมาณ8 โมงกว่าแล้วนะคะแดดเริ่มออก โอ้แดดออกช้าแล้วเนี่ย
ไปหาอะไรกินดีกว่า
ดีดีเลยเดี๋ยวขอเดินรางนิดนึงก่อน
เอาละค่ะว่าแล้วเราก็หามุมแบบถ่ายภาพคู่กันดีกว่านะคะเผื่อว่าจะได้รูปสวยๆแบบเท่ๆเก๋ๆนะคะไว้ดูยามเหงาๆเวลาเราแบบ ไม่ได้อยู่ด้วยกันเราก็จะได้คิดถึงกันอะไรอย่างนั้นนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเรามาถ่ายภาพกันดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะรูปถ่ายของเรา ตอนนี้เราก็ถ่ายรูปกันพอสมควรแล้วนะคะ แล้วก็เดินเล่นแถวนี้ประมาณนึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินตลาดกันต่อดีกว่าค่ะ นี่ค่ะ เขายังไม่ลดละในการดูของเก่าของเขาเลยนะคะเนี่ย
อันนี้อะไรคะเนี่ย
หนังสือพิมพ์ อันนี้ไทยรัฐพศ 2521 ราคา 1.50 บาทอยู่เลยอ่ะ ไม่รู้เห็นป่ะ 1.50 บาท ปัจจุบันนี้เล่มละ10 บาทใช่ไหมเมื่อก่อนยังบาท50เขาขายเล่มละ50 บาท คือไอ้ที่เราแบบเอาไปชั่งกิโลทิ้งไปเนี่ย เก็บไว้เพียงแค่ ปีนี้21ใช่ไหม31 41 51 61เก็บไว้เพียงแค่40 ปี <laughs> จะมีราคาเพิ่มขึ้นมานะฮะ
เดินเดินไปก็เจอแต่คนรู้จักกันนะคะ ก็เป็นคนในวงการของเก่านะคะ ที่เคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ นี่ ของเก่าของอะไรพวกแก้วโค้กนะคะ โทรศัพท์เก่า นี่นะคะ เตะตานะคะ ได้แก้วนี้มานะคะ ก่อนกลับนะคะ พี่เขาก็มอบของให้ด้วยนะคะ
พอผ่านไปช่วงเวลาหนึ่ง
อืม
คำว่าเซลฟี่คำว่าตัวลายอะไรพวกเนี้ย <laughs> มันก็จะแบบ
มันก็จะเป็นคำฮิตๆของยุคนั้นๆใช่ไหมล่ะ นี่เต็มเลย นี่นะคะเรามาเจอขนมนะคะ ขนมโอชินนะคะ ไส้เค็ม7บาท ไส้หวาน5บาทเท่านั้นค่ะ
ต้องลอง
ครับอร่อยนะครับขนมโคราชนะครับ
เป็นต้นฉบับที่โคราชเลยเนาะ
ครับ โคราช
แสดงว่ามีญี่ปุ่นเนี่ย
มันเป็นขนมแบบ จีนโบราณ
จีนโบราณ
ครับจีนโบราณขนมโบราณ ร้อยปีละ
โอ้เป็นร้อยร้อยปีเนาะ
ครับ
มันมีอยู่เจ้าหนึ่งที่ขายดีมากเลยนะเจ้าของคุณพี่ว่าครับ
ไม่ใช่คนละเจ้าครับ
อันนั้นขายตรงไหนไม่รู้ที่คนมาซื้อเยอะๆเลยอ่ะ
อันนั้นเขาขายอยู่ที่หนองบัวรองครับ
หนองบัวลอง
ทางผมไปขายอยู่เซฟวัน
อ๋อครับ
เซฟวันอยู่ในวัดบูรแล้วก็อยู่เซฟวัน
ครับ
เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ เราเดินเข้ามาข้างในสถานีรถไฟนะคะ ซึ่งนี่เลยช่องขายตั๋วนะคะ ช่องขายตั๋วมีหลายช่องเลย แล้วก็นี่เป็นตารางเดินรถไฟนะคะ สถานีชุมทางถนนจิระค่ะ นี่ โอ้โห ด้านในนะคะ ก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ
อันนี้ <laughs> เราเดินมาทั่วตลาดแล้วนะคะ ได้สิ่งนี้มาหนึ่งอันนะคะ ก็
เท่าไหร่เท่าไหร่ครับ
<laughs>
ไม่บอกไม่บอก
ไม่บอกบอกไม่ได้
ไม่บอก
แต่ว่าคือไม่แพงอ่ะ คือถูกมากนะคะ ได้มา คนละอันแล้วกันกับตากล้องนะคะ เราก็เลย แล้วก็มีขนมด้วยนี่
โปรดทราบนะครับผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางกลับ
มีขนมโบราณนะคะ ของที่โคราชนะคะ เรียกว่าขนมโอชินเมื่อกี้นะ
เป็นยังไง
นี่ อันนี้ไส้เค็มอ่ะเสียดายอยากกินไส้หวาน มันมีไส้หวานใช่ไหม
ไม่ว่า
มันคล้ายๆกะหรี่ปั๊บอ่ะ
ลองกิน
เขาบอกว่ามันมีมากว่า100 ปีแล้วนะคะ มันเป็น แบบ มีวุ้น มีผัก แบบเป็นไส้ผัด
เหมือนปอเปี๊ยะทอดไหม
ไม่มันเหมือนกะหรี่ปั๊บมาก
อ๋อเหรอ
แต่ว่าไส้มันจะเป็นแบบมีวุ้นมีอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอะไรนะปอเปี๊ยะเออปอเปี๊ยะจะเป็นทำทรงแบบสามเหลี่ยมกะหรี่ปั๊บ
เออ
เออใช่ใช่จริง อะไร
ขนมโอชิน
ไม่เคยกินเลย
กินครั้งแรก
เคยอยู
เคยป้วนเปี้ยนอยู่ในโคราชโอ้โหหลายปียังไม่เคยกินเลยเขาบอกมันดังมาก
มานานยัง
อร่อยเนาะ
พอไม่อยู่ปั๊บได้กินเลย
ได้กิน ต้องมาอ่านนิดหน่อยถึงจะได้กินนะครับ
<laughs>
อร่อย
อยู่มาหลายปีไม่กินนะคะ
นี้เป็นแก้วกาแฟนะครับถ้วยกาแฟที่เพื่อนในวงการที่เราไปเดินแล้วไปเจอกันพอดีอ่ะเขา
เมื่อกี้นะคะ
ให้มาฟรีๆบอกว่าเอาอันนี้ไปกินกาแฟให้คือเขาให้เพื่อให้นึกถึงเขาอะเนาะแต่จริงๆผมจะบอกว่าอันนี้มันมีราคาแพงมากนะ ใบหนึ่งซื้อขายกันทางอินเทอร์เน็ตเกือบพัน หายากมาก 2,400 กว่าๆอายุไม่ต่ำกว่า 60-70 ปีอ่ะ คือดูดิเขาให้เรามาสวยไหมครับ
สวยค่ะ ขอ <laughs> ให้ด้วยเหรอ <laughs> เก็บไว้เก็บไว้อันนี้จะเก็บไว้ไม่ขายใช่ไหมคะ
จะได้คิดถึง ให้มา3 ใบพี่หนุ่มนะครับต้องบอกชื่อคนให้เขาน่ารักมากขอบกราบขอบคุณพี่หนุ่มเลย
ขอบคุณพี่หนุ่มด้วยนะคะ
นะครับเก็บใส่ตู้อย่างดีครับรับประกัน
เล่นอีกแล้ว <laughs> อยากได้มาก อันนี้อยากได้มากชอบนะคะ ชอบจังเลย ไม่รู้เขียนอะไรยังไงนะคะ โอเค ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาเที่ยวตลาดเช้านะคะ เรียกว่าตลาดชุมทางจิระนะคะ อยู่ที่สถานีรถไฟตรงนี้เองนะคะ ที่โคราชนะคะ ก็มากันได้ จะนั่งรถไฟมาก็ได้นะคะ ตั้งแต่แบบประมาณตีสี่ตีห้านะคะ ตื่นมาแต่เช้าเลยนะคะ แล้วก็เดินเดินมีของกินมีของแบบของขายเต็มเลยนะคะ ก็ เดินได้จนถึงประมาณแบบสายๆ10 โมง9 โมง 10 โมง แต่วันนี้คือแดดมันไม่ค่อยมีนะคะ คือมันร่มอ่ะ อากาศเย็นสบายก็เลยแบบ เนี่ย ตอนนี้10 โมงแล้วเขาก็ยังไม่เก็บเลยนะคะ วันนี้หมดเวลาของหน่อยแล้วนะคะ เจอกันในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe ให้หน่อยด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย
ถ่ายรูปหรือวิดีโอ
เร็ว